ถึงเวลาสระผมแล้วค่ะช่วงนี้คือผมฟังร่วงหนักมากฟังเลยไปซื้อแชมพูแก้ผมร่วงของฮาวิลาจะไม่เหมือนกับแชมพูแก้ผมร่วงสูตรสมุนไพรทั่วไปเพราะใช้สมุนไพรสกัดสดแชมพูสระผมของแบรนด์ฮาวิลาสามารถใช้ได้ทุกวนันใช้ได้ตั้งแต่หนังศีรษะจะหดปลายผมเนื้อแชมพูคือเข้มข้นมากกลิ่นคือเป็นกลิ่นสมุนไพรเลยสา,ารสกัดคือจึ้งมากอย่างเช่นอัญชันผิวมะกรูดชุมเห็ดใหญ่ใบส้มปล่อยบ่อระเพ็ดโสมดำช่วยบำรุงเส้นผมและ หนังศีรษะให้แข็งแรงลึกตั้งแต่ระดับรากผมลดการหลุดร่วงกระตุ้นการเกิดใหม่ของเส้นผมใหม่ทําให้คนที่ผมร่วงจนบางลงกลับมามีผมหนาขึ้นได้อีกด้วยซาผมเสร็จแล้วไปเป่าผมกันต่อหลังจากฟังได้ลองใช้ลดผมร่วงใน1-2เดือนผมหนาขึ้นใน4-6เดือนเส้นผมและหนังศีรษะแข็งแรงขึ้นมากลดอาการคันหนังศีรษะเรื้อรงังขจัดรังแคได้ด้วยถ้าใครสนใจไปซื้อตามนะเชมพูฮาวิล่า